พู่กันเบิกฟ้า ปล่อยมือใจเอาอาจารย์นั่นเขาได้ยังไง
โอ้ย
โอเค พู่กันเบิกฟ้าสาม เขาคือพู่กันเบิกฟ้า นักสู้จากอำเภอเขมราชอุบลราชธานี ไปได้หลาย ลงมาได้ได้หน่อย นี่เป็นสเต็ป บินบินบิน จำเป็นจำ เจ็ดสิบแปดสิบนี่เบิ่งตอนลงด้วยกันเด้อตอนขึ้นสะพานไปแล้วสองร้อยนะครับ ขึ้นเอาตอนลง องศานี่สองร้อยซัมซิม คุณจะทำได้ไหมพู่กันเบิกฟ้าสี่สิบห้าวินาที โอ้ย อาชีพตัวอะไรกี่เกียร์นี่ใจยาวตัวนี้ จังหวะนี้บอกเลยเลย เผา เป่า เอาเบื้องต้นจนสุดท้ายจะทำได้ไหมพู่กันเบิกฟ้า สู้สุดใจนะครับ ติดต่อสื่อสารได้ตลอด ดูง่ายสบายตาโคโลเลย ขับเคลื่อนเรื่อยๆอาการเดียวปกติ น้อยหลายรุ่นอีกที่ เรดาร์ขยับขยาย เบิ่งคนเมฆขาวๆก้อนใหญ่ๆมองหัว หัวอย่างหัวสุนัข ใกล้จะมาฮอดแล้ว ถือว่าเบา ชัดเจนทุกท่านทุกคน เรดาร์ติดต่อสื่อสารได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขับเคลื่อนลงมาก้อนเมฆสีขาว ปั่นลงมาเรื่อยๆ เดี๋ยวคำนวณให้ระยะปลายไผ่นะท่านเด้อ มาเรื่อยๆนะครับ ดีบ่หลาย ชัดเจน ระดับปลายไม้ ล้นระดับ ทำเวลา สามสองตึง เลขที่ออกหนึ่งร้อยห้าสิบแปดวินาที